แอนเพิ่นว่างอยู่บ่สละโทรหาเพิ่นมาอยู่ไป
โดยนี่ได้เบอร์โทรละ
เออ
คนโทร
เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ฮู้แล้วว่าบอกให้โทรแล้วว่าสามล้านเขาเจ้าว่า
อ๋อ เออเอา เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันซะพี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นไปได้ก็อยากให้เราโทรเรามาแล้วอ้ายสิลมกับเราอีกเทื่อนึงนะ อ่าคันว่าเราว่างให้เรามาจักหน่อยสิท่า
ใบใบตะดินก็ว่าห้าโมง
ได้บ่
ได้ครับ
โอเคพี่น้องใบตะลิน
ห้าโมงโดย
อ่าหาโมงบ่ใบตะดินนะ
โดย
เพราะตอนแรกนะเขาเขาเข้าเวียก
แปลนเรื่องมากบัดนี้แป๊บเดียว อ่า อันปลานี่ก็เอาไว้อ้อมเนาะ เอาไว้อ้อมอุนี่เด้อเด้อเอ้ยเด้อ อันเพอทางอัน ในในบ้านทางเพิ่นสิมาเยี่ยมยามนํพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็บ่ถึงกับ อ่าหนาวพอปานใดพี่น้องเนาะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าองศา อ่าถือว่ายังร้อนอยู่พี่น้องเนาะขึ้นมารอบนี้ก็ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมามาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม อ่ากับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันก็อยู่สถานที่อ่าบ้านเฮือนซานเนาะ ของทางน้องเอ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะหรือว่าครอบครัวของเราเนาะอยู่บ้านแก้งจองอ่าขึ้นกับเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตอยู่ริมทางกระตุกน้อยคอยทางคือเก่านี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าจะมาเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้องช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะเพิ่นกะเกียมเครื่อง อ่าเกี่ยวกับจะเตรียมผูกแขนของทางบักหลาน้องอุ้มเนาะแล้วก็ทางพ่อกับแม่ อ่าผูกให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะให้อ่าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เพิ่นฮ้องว่าผูกขวัญอ่าลูกเต้าแหละพี่น้องเนาะอ่าอยู่บ้านพี่กับอยู่บ้านเฮานี่สิคือกันบ่พี่น้องเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวเข้าไปครับไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องช่วงบรรยากาศเช้าๆเนาะแล้วก็ประมาณอ่าเก้าโมงอ่าทีมงานมาครบแล้วก็จังสิผูกคอต่อแขน เนาะแล้วก็เบิ่งทางอ่าญาติพี่พี่น้องอยู่บ้านแก้งจองนี่แหละเนาะทางอ่าน้องเอ็ดเพิ่นหาไผแน่มาเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็บอกว่าทางน้องเอ็ดเนาะ อ่าบ่เชียงบอกทางน้องเอ็ดว่าให้ไปบอกทางในบ้านมานำพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นว่างก็ให้เพิ่นมาอ่าแสดงความยินดีมาผูกคอต่อแขนทั้งหลานน้อยนํเนาะหรือว่า อ่ามาผูกอ่าเอาขวัญ นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ว่างก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าเพิ่นมาเฮาก็สิได้พูดคุยอ่าได้ฮู้จักกันเนาะเพราะว่าเพื่อไปเพื่อมานะพี่น้องเอ้ยถ้ามีหยังเฮาก็สิได้ปรึกษากันเนาะ อ่าอ่ะเดี๋ยวเบิ่งชมนํกันนะพี่น้องเด้อเนาะพุ่นละอ่าอยู่กระกระตุกน้อยคอยทางคือเก่าเนาะมาเช้าๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยไป ป้า เนาะ อ่าเปิดภาพมาพี่น้องเลยเนาะพวกพ่อกับแม่ค้าเสาขาย ขายยังล่ะ
ขายป่า
ขายปลา เอ้าช่างว่าแท้นี่ ปลายังอะนะ อ๋อแม่นนี่โลนี่เนาะ โอ้ปลาเจ้าเองบ่
บ่ปอนาสาว
ปลาหน้าสาว
แม่
เอ้ามาขายให้หน้าสาว
แม่
โอ้เจ้าอยู่บ้านใดก่อนล่ะ
หนึ่งสอง
อยู่บ้านนี่บ่
แม่
อ๋อ โดยโดยใช้เฮือนอยู่โซนได้นะ
อยู่
ขึ้นไปเทิงพุ่นบ่
แม่
เออโดยซื้อแนวใดก็เจ้านั่นล่ะ
ชื่อน้องออน
น้องออน
แม่
น้องออนอันนี้หมู่เจ้าบ่
น้อง
น้องสาวบ่ น้องสาวแท้ๆนี่เนาะ
แม่
โอ้ โดยโดยป้าเส้นขออนุญาตอันยกขึ้นให้เบิ่งแน่ล่ะ โอ้โธ่เพิ่นห้องปลา ปลายังล่ะ
ปลาป่าปลา
ปลาปาก
ป่าปลากว้างนะ
ปลาที่เขาเจ้าเลี้ยงนี่บ่
บ่ปลาลำสิ
ปลาน้ำเซบ่นี่นะ
แม่
โอ้น้ำเซน้ำกองนี่แหละเนาะ ไม่ได้ได
ขายเป็นสี่สิบ
ตอนตอนนี้สี่สิบพัน
แม่
โอ้ มาขายหน้าสาวเนาะ มีจังไม่นี่ล่ะ รวมเบิดจังไม่ โอ้หลายเด้นี่เนาะ อ๋อตัว เบิดหลายแสนอยู่เด้นี่ กันมาซื้อนี่กะ
เจ็ดพูด
<laughs> เท่าไรก็
เจ็ด เจ็ดพูด
เจ็ดพูด
แม่
อ๋อ ทุอันนี้ยังบ่ทันได้ขายบ่ล่ะ เอาหากะมานี่แม่นบ่ อืม โดยโดยนี่ใดเนาะ
ขายขึ้นเทิงอันว่ามีก็ชื่อ
หารอแล้วแต่บ่มีคนซื้อ
แม่
โอ้นี่เด้ให้ให้เอ้ยเพิ่นนี่เอ้ยมันซื้อปลาซอยแน่นี่
มีเงิน
ฮะ
มีเงิน บ่มีเงินขายกล้วย
ขายกล้วยว่าทางเจ้ากะเอ้า <laughs> โอ้ย เออเนาะพี่น้องเอ้ย น้องออนเนาะ อ่าอันช่วงนี้อันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังสละเจ้า
แพ้คนเม้นแพ้กินยา
กรีดยาง
แม่
เอ่อแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดมันเนาะ อ๋อปลูกมันนำ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาเอาจังซี่ก็ได้เดี๋ยวบ่เสียงซอย พวงหนึงเด้อ เพิ่นห้องห้อยหนึงเด้อเนาะ
เลย
ห้อยหนึงก็ได้ล่ะ เอาเอาเดี๋ยวใส่ถุงให้บ่เสียงหน่อยมีบ่ มีบ่ถุง ฮะ บ่มีถุงใส่ เอา <laughs> เออเห็นได้ซะนี่ มีถุงใส่ครับ นี่เด้นี่เพิ่นมาซื้อนี่เด้นี่เด้ ปลา ปลาปลา ปลาขาว
ปลายังปลาปลาเยอะแล้ว ใช่
อ๋อแม่บ่
นี่น้องเอ็ดเอ้ยเอ็ดเอ็ดเอ้ยมันดิ
อะไรก็อ๋อเอื้อยบ่
เอ้ย แพงหรือเปล่าหน่อย
เอื้อยน้องเอ็ด
เออ
เอื้อยแท้ๆนี่บ่
โดย
เอื้อยอันน่ะ ลูกผัวเก่าอันบ่
โดย
อืม เอาเท่ากับอันทางน้องออนนี่ก็เป็นพี่น้องกันได้นี่เนาะ เอานี่บ่ได้แม่นแม่จ้ะบ่
แม่
คือคือกันแท้นะ คนหลุดตกใจเพิ่นนึกว่าเราว่าว่าอันนี้ เออเอาเอามามาผูกแขนนี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืม มาแต่บ้าน
บ้านอะไร
อะไรน้อยนี่บ่
อะไรไง
อ่าแต่อะไรใหญ่พุ่น
โดย
โอ้
อันนั้นสองเอ็ดดีฮะ
สิบห้าละ
เท่าไรนะ
เจ้าจ้ามาไหนเป้
สามสิบห้า มามาเอาตุกระ
พูดเท่าไรนะ
สิบห้า
เอ้ยจะลองสิบ
อะไรยานห้า
เอ้าเจ้าคือว่าพูดสี่สิบบ่แม่นบ่
ผุดใหญ่นี่สิสิ
อ๋อราคาบ่คือกัน
แม่
อ๋อโดยโดยเอาโอเคชาวพี่น้อยเนาะ
ไอเอาพูดเศร้าเอา พูดเศร้า
เอาพูดซาวก็มีบ่
แม่
ขายราคาแตกต่างกันอันนี้เนาะ
แม่
โอ้ยเนาะ สะเละนี่พี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวเด้อ เอาเอาบ่มีถุงใส่ครับนี่เนาะเดี๋ยวบ่เสียงจะเอาไปฝากทางน้องเอ็ด เอ่อกล้วยอันถุงเท่าไรเอ้ย
สี่สิบพันเอา
บีสิบบ่ บีสิบพัน อ๋อเอาบีหนึ่งก็เอาบีหนึ่งเอาไปใส่ผ้าขวัญของทางอันน้องหลาเพิ่นก่อน อ่าล่ะมามาบ่เสียงซอย จัก อ่าซองก็ได้พูดละเศร้าค่ะ เอาไปให้ทางอันแม่ลูกอ่อน บ่มีถุงบ่นี่นะ อุ้ยแม่ค้าบ่มีถุงใส่บาท
อันนี้ก็ส่งใส่
<laughs> โดยโดยเอาแม่อะ นี่เด้อเอาน้ำกันเด้อ
เจ้า
น้องออนเอาน้ำน้ำแม่เพิ่นนี่
อ้าว ขอทอน
อ่า
ที่
สี่สิบเนาะ
พ่อทงตัวพ่อทงหัน
โอเค ใช้มาเอ้ยมา
ใจเด้อ้
โอ โดย
มันบ่สุดปานใด
เออขอข้ามาเลย
สบายดี
<laughs> เพิ่นว่าขายที่เจ้าได้นี่
เลย
อ่าเก็บแล้วว่าคาปี้มื้อนี่
ว้า
<laughs> พอดีแล้วเอามาพี่ก็ได้ล่ะ ไปหาเอาบ่เชียงซื้อให้เด้อ
เลยขอบใจ
เอาเอาไว้อ้อมหรือว่านี่แหละพอดีทั้งน้องออนเพิ่นมา ขายเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดล่ะ
เหลือแค่ห้า
บอสอยู่อยู่นี่แหละ เดี๋ยวห้า
สี่
สี่เป็นเงินเท่าไรอยู่ในนี่นะ
สี่สิบครับ
คู่ละสิบพันบ่
บ่แม่น
<laughs>
อันนี้สี่สิบ
คู่เดียวสี่สิบผู้ใด
สิบ
ท้าวเอ้ยเออ
เจ็ดสิบ
โหดอยู่ได
คิดว่า
แสนหนึ่งถูก
สิบ สิบพัน
<laughs> <laughs> เอ
บ่เชียงเขาเจ้ามาถามเลยเขาเจ้าว่าสิพอดินนี่สามล้านเด้
อ โอ้ใช้เพิ่นมาแล้วบ่
ไม่เขาให้เบอร์โทร
อ๋อโดยโดยไอ้ขนั่นก็
ผู้ใหม่เด้ผู้ใหม่เขาว่าปรับแบบน้องบอกให้เฮ็ดเพียงเพียงบอลน้องน้องเฮ็ดเฮือนตูบน้อยๆนั่นปัจจุบันนี้ปรับหมดแล้ว
แม่น ปั๊บปั๊บอยู่แถวนี้แหละ
โดย
ไถลงไปหมดเลย
ให้ไปทมคุมตัวนั้น
โอ้ใช้อันเพิ่นว่างอยู่บ่สละโทรหาเพิ่นมาอยู่ไป
โดยนี่ได้เบอร์โทรละ
เออ
คุณโทรกับ
เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ฮู้แล้วว่าบอกให้โทรแล้วว่าสามล้านเขาเจ้าว่า
อ๋อเออเอาเดี๋ยวเบิ่งนำกันซะพี่น้องคันว่าเป็นไปได้ก็อยากให้เราโทรเรามาแล้วอ้ายสิลมกับเราอีกเทื่อนึงหั้นนะ
โดยโดย
อ่าคันว่าเราว่างให้เรามาจักหน่อยสิท่า <laughs> เอาเมื่อแหละว่าจักหน่อยมีคนมาอีกแล้วนี่เจ้าบ่ท่าขายอยู่นี่เมื่อบ่ได้ขายได้อ <laughs> เออเอาเอาใส่ละไปหาเลาะเนาะติดบ่
เมื่อแล้ว
เนี่ยหมดเงินแล้ว
ฮะเงินในโทรศัพท์เบิด
เลย
เออเอาเดี๋ยวจังโทรก็ได้ใช่ไป
เลย
อ๋อเพิ่นมาเบิ่งแล้วเนาะ
เลยเขาเจ้าว่าสามล้าน
รุดแต่พี่ได้หน้าพี่ได้ไป
โดยแต่พี่ไปทมอยู่คุมเท่านั้น
อ่าแล้วก็มองอัน
หวนครัวน้ำ
ห้องครัวน้ำเนาะ
โดย
ตามที่เราคุยกันนั่นแหละเนาะ
ผู้หนึ่งผู้ไปเบิ่งมื้อนั้นน่ะแล้วว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วว่าแต่ราคาเรายังบ่เว้าแต่ตอนนี้แบบเขาเจ้าผู้หนึ่งอีกมาว่าเนาะแล้วว่าอายเอาให้สามล้านนี่เฮ็ดได้แล้วว่า
สามล้านนี่คือพร้อมเฮ็ดเลยเนาะ
โดยแต่น้องว่าถ้าบ่เชียงมาก่อนจะเว้าเราก็ให้เบอร์โทร
โดยโดยโดยเอ่อเอาแล้วพี่เนาะว่าเวียกงานไปไปหาทางเอื้อยเจ้าก็ได้ไปไปละอาจจะจังโทรเนาะ
โดย
อาจจะจังโทรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราอันเป็นคนในบ้านนี่บ่
บ่อยู่บ้านเมืองจันทน์
บ้านเมืองจันทน์บ่
โดย
เมืองจันทน์กับเมืองแสนนี่คนละเมืองบ่
โดยเมืองแสนอยู่พุ่น
เมืองแสนอยู่เทิงพุ่นแล้วเนาะ
อยู่ลุ่ม
อยู่ลุ่มบ่
โดย
เออโดยเอาเอ้ยอันล่างรถเฮาซื้อมาแล้วน้ำกันโดยเอาสบายดีพอเด้อเอาเนาะอันเพิ่นมาพูดคุยแล้วเนาะเจ้าอันแนะนำตามที่เฮาคุยกันหั่นล่ะว่า
ว่าตอนแรกประมาณห้าโมงเขาว่าประมาณสี่โมงห้าโมงเขา
ใบ ใบตะดินก็ว่าห้าโมง
ได้บ่
ได้เขาบอก
โอเคพี่น้องใบตะลิน
เขาประมาณห้าโมงเขาบอก
โดย
อ่าหาโมงบ่ใบตะดินนะ
โดยไปเอาเพราะตอนแรกนะเขาเขาเขาเวียกเขาคนเป็นต้น
โดย
อืมแต่ว่าอันเฮาจ่ายนี่ประมาณห้าโมงแลงซั่นบ่
โดย
โดย
ไปจ่ายแล้วก็พร้อมอ่าเอามาเลยเนาะ
โดยโดย
คล้ายๆว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกตอนเช้าเนาะ
โดยเป็นคนมัน
อื มโดยโดยโอ้ยดีใจนำเด้อเนาะได้จ่ายก่อนอ่าตอนไปรอฮอดวันที่ยี่สิบสี่นี่โอ้ไปแฮงเด้ออันนี้เนาะ
โดย
เอ่ออย่ามันหึงแล้วเพราะว่าเฮาอยากเฮาไปจ่ายตัวนี้ปุ๊บแล้วเฮาสิได้มาดำเนินการเฮ็ดเวียกตัวนี้เลยนะ อ่าสำหรับทางที่ดินตัวนี้ก็เพิ่นแจ้งมาแล้วว่าเพิ่นอยากได้สามล้านเนาะ
โดย
อืม
ว่าน้องบอกให้เราปรับเพียงโตน้อง ตั้งเตานะเพียงชำนั้น
แม่นต้องเอาระลับนั่นแหละ
โดย
เพียงเอาดินแถวเทิงพี่ละกวดลงไป
โดย
เอาดินแถวเทิงมองรถลุงเฮิมมันกวดเข้าไปพุ่นละ
จั่ว
อ่า
Mà anh nghe qua cho cái đó tới nó đang tôi tới
ก็
อ่า
mới cái đâu vậy
นั่นแหละดึงกวดลงไปพุ่นละเนาะ
โดย
เอ่อมีแต่ว่าเฮา อ่าสายจะน้อยเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดเวียกงานตัวนี้จังพากัน จัดแจงเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าจัดแจงกับเรื่อง อ่า เอา กิ่งไม้ออกก่อนบ่หรือว่าจะม้างห้องครัวเนาะ อ่าต้องเอาสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งได้มื้อนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาฮู้แล้วนี่ไม่ได้ว่ารถไถมานี่ไถเด้อเด้อได เอ่อกับกระตูบตัวนี้เนาะ
โดย
ยกย้ายโจมเอาเนาะ
โดย
ได้บ่ล่ะ
ต้องได้ตัด
ฮะ
ฟังเลย
พังเลิกเติบบ่
เลือกอยู่ประมาณนี้เพียงนี้บ่เชียง
ใช่ อืมคิดว่าโจมสิได้อยู่บ่ซะพ่อ
ได้อยู่โจม
พากันดึงขึ้นเบิ่งเนาะ อ่าดึงดึงขึ้นเบิ่งนะโจม นี่แหละเนาะ มีแต่ว่าสวนผักเจ้าลื้อเลยก็ได้ล่ะ
โดย
ลื้อแล้วรถไป เพราะว่ามันจังไรมันก็ต้องนั่นอยู่แล้วเนาะ เอออันน่ะ จังไรอันลุงเพิ่มอยู่ในหั่นเนาะ
โดย
อืม อ่าลื้อเลยรถลื้อแล้วอันเก็บไว้เลยรถ
โดย
เพราะว่า ทั้งเชื่อจบจากงานผูกแขนแล้วก็สิได้ อ่าย้ายกระตูบได้เนาะ
โดย
อ่าย้ายกระตูบไปอยู่ฝั่ง <laughs> พุ่นละว่าเนาะ
โดย
เออเพราะว่าทางหน้านี่บ่ได้พี่น้องสิได้ปรับหน้าดิน อืม เด้อเด้ออ่าเอา เอาเดี๋ยวอันให้ทั้งพ่อเพิ่นแกะก็จะมาแกะเอาอันนี้บ่เสียงซื้อกล้วยอยู่นี่เด้อ
โดย โดยขอบใจเด้อ
ไปใส่ผ้าขอนไปไปเบิ่งน้ำกันก่อนคือกันอยู่บ่กับบ้านเฮา อ๋อแต่งตัวงามแท้มื้อนี้เนาะ ใส่น้องอุ้ม อืมเด้ออาสบายดีเด้อ จ้าเอตื่นแล้วบ่ <laughs> เอาเอา โอ้ตาย เอาเขาได้เอาออกถุงยางโน่นหลาย เอาออกถุงยางแล้วก็อัน เดี๋ยวบุเชียงสิบอก เอาเจ้าออกเอานี่ออกก่อนก็ได้ เอาใส่เป็นบีเลยบ่มีหม่องวางอยู่บ่
บ่บ่มีแล้ว
เออเอาอันนั้นก็ได้ตัดละ ตัดเอาประมาณจัก อ่า
ชีหน่วยนู่น
เอาใส่บ่ใส่บรดนี่ใส่คือกระต้มหาบ่ อ่าเรียงเรียงเรียงไปนะตัดเอาเต็มหมากมันหั่นล่ะ ถ้าตัดแต่หมากบ่พาไปซั่นก็ได้ยันว่ามัน ใส่ผ้าขอนแน่มีมะกล้วยบางอย่างแล้วใส่หมักไม้หมักตอก อืม ก็มีไก่เนาะ
โดย
อ่าไก่คอนกับไผ่ผูแคนโอ้นี่แหละพี่น้องเนาะ
แบบนี้บ่บ่เสียง
พอบ่ละ ตัดตัดนี่
นี่นะ
ระวังมือเด้อ
โดย
เอาตัดเข้าไปในก็ได้มันจังบ่นั่น อ่าให้มันงามๆนะเจ้าเกียรติหัวมันงามๆ ได้บ่ อ่าเอาให้เลี้ยงไว้นี่รถบนนี้แหละเลี้ยงใส่ผักผ่อน
แบบนี้บ่
เห็ดวางยาวๆวางยาวเอา สี่สี่ สี่แบบนี้แบบนี้ เอาตัดใช้รถ ตัดใช้รถจักหาหาหน่วย
นี่นี่เนาะ
แม่นละวางแค่นั้นแหละวางย้ำนักเข้าไปรถเออเลี้ยงๆไปนั่นแหละ อ่าวางวางให้มัน อ่างามเนาะ อ่าตำหลักมันต้องมีหมากไม้หมากตออีกจักหน่อยเนาะแต่ว่ามีมะกล้วยก็ยังไข่อยู่พี่น้องเนาะ อืม โอเคนั่นแหละไล่แล้วเนาะ เอา
ได้แล้วบ่
สี่เอาอีกด้วยนึงลูกนี่ใส่นี่ เฮ้ยเอาหน่วยงามๆเลย บ่งามแท้
นี่เนาะ
แม่นๆเอานุ่มออกมา เออนั่นแหละพังโอเคบัดนี้เอาอะไรแล้วฮะ เอาเอานี่ใส่ถุงไว้รถบัดนี้มากล้วยนี่ อืม ไปเนาะ ไล่แล้ว อืม เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันรอวันเวลา อ่าจังโมง เก้าโมงเนาะ เก้าโมงบ่ล่ะ
โดย
พอดีเนาะเพื่อทีมงานมา มาเบิดแล้วบ่ทางพี่น้องที่ไปหา กำลังเริ่ม
ยังข้าเจ้ายังยังบ่ทันเมื่อที่คิดอย่าง
เอ่อเริ่มทยอยเนาะ
โดย
จากมื้อเช้านี่บ่เสื้อผ้า
โดย
โอ้แม่นแต่เช้าเลยเนาะ
เช้าจักตะวันลงแล้วบ่ เออแต่มีวานนี่แล้ว
ของเมื่อวานนี้
โดย
เออ เออไปพุ่นละไปซอยทางนั้นก่อนบัดนี้ไป อ่าได้คำตอบกันได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าเฮา รื้อตัวนี้ก่อนเนาะอ่าทางอ่าปรับหน้าดินทางอ่าใบโฉนดที่ดินเนาะจ่ายก่อน โอ้ยดีใจนำเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็รื้อไว้ก่อนบัดนั้นแล้วจังอันนั้นเนาะ หมักทั่วนี่ก็ หาขุดใส่กระถางไว้เนาะ
โดย
อ่ากระถาง
หมกทั่วนี่งามหมกแตงบ่งามแล้ว
เออปานใดหรอกหมักแตง ดื้ออะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิได้เอาดินแถวนี้เล็กนี่กวดลงไปนี่ เป็นนี่จังน้อย บ่เอาแถวนี้ก็แม่นเอาตัวเทิงพุ่นพี่น้องตัวเทิงกวดลงมาพี่แหละเนาะ แย่งอันนี้ก็คักเลยเนาะนี่เนาะ
โดย
<laughs> เอาเนาะ ลักหัวนี่ก็เฮาก็ลื้อแล้วก็เอาไปไว้หม่องที่ว่าหม่องกระตุกพุ่นแหละเนาะ
โดย
ถ้าว่า มันโจมโยก บ่ได้นี่ก็แม่นจำเป็นต้องลื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง โจมนำกันซอยกันหลายคน อ่าอ่ะกู้ไว้เลยบาดนี้ ลงหัวนี่ก็ไม่ติ้วอย่างดีเลยเนาะ
โดย
เอากู้ไว้รถเนาะ มีกระถางบ่ล่ะกระถางมาขุดอันนี้ไว้เนาะ
บ่มี
อ่ะเดี๋ยวจังหาเบิ่งเนาะแล้วเวียกตัวนี้ก่อนแต่ว่าเฮาลื้ออันนี้ออกก่อน
โดย
อืมเอาเอาไปไว้ทางเฮือนนั่นถ้าพ่อเจ้าก่อนรถ เพิ่นเอาไปไว้พุ่นก่อนก็ได้มันคนรักรถบัดนี้ล่ะ นี่มันยังเฉยนี่ อืมเอาเอานี่แหละพี่น้องอันนี้แหละสิได้ซับซอยใส่หม่องเสียหม่อง กระตูบเจ้านอนอยู่พุ่น จะบ่ได้อยู่หิมทางแล้วบัดนี้ สิไปอยู่หิมคอกขี้หมู <laughs> แม่นบ่ อ่านี่อยู่หิมทางนี่กระตูบตอนนี้แต่ว่าสิโยกย้ายไปหม่องใหม่อยู่อยู่ติดข้างคอกหมูแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง อืม เนาะดีแต่ว่าเราพังบ่ค่อยนำปานใดเนาะ มาคุยกัน อ่ะกดออกมาละ
นั่นแหละในบ้านนี่
ใช่
นี่
สบายดีพอเด้อ โอ้ยเนาะบ้านสิไปเยี่ยมดินอยู่เฮือนซานอยู่ว่ะ อ๋อเด้อเด้อ อันคันว่านั่นก็มามาดินอยู่นี่ก็ได้พอเด้อคันว่างเด้อมาผูกมาผูกแขนมากินข้าวน้ำกัน อ๋อโดยโดย อ่าเนาะอันทางในในบ้านเนาะ
บอกแล้วเมื่อคืนนี่
อืม นะมันก็ยังยังหนุ่มอยู่เนาะ
โดย
อ่ายังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มยังเป็นวัยรุ่นอยู่พี่น้องเนาะ เอา โอเคบาทนี้เนาะนี่ลื้อนี่ก็ไปแล้วก็ อ่าลักตัวนี้ก็ลื้อรถนี่ ตัวนี้เอาออกไปรถ อ่าทีมงานก็เริ่มทยอย อ่ามาแล้วพี่น้องเนาะ อืม อ่าไป แปลนเริ่มมากบาทนี้แป๊บเดียว อ่า อันปลานี่ก็เอาไว้อ้อมเนาะ เอาไว้อ้อมอุนี่เด้อเอ้ยเด้อ อันพอทางอัน ในบ้านทางเพิ่นสิมาเยี่ยมยามนำพี่น้องเอ้ยเนาะมา มาเบิ่งมาแยงนำ
ลุงไปก่อน
โอ้เด้อลุงเด้อ
สบายดีเด้อบ่เชียง
โดยโดย
กำลังกันว่าเฮ็ดกินอยู่บ่เชียงเอ้ย
โดยโดยเอาอันเด้อเด้อเนาะ
โดยโดย
อ่า
แม่ตั้ง
มีมีมีปลาแล้วมาสมทบน้ำสามพวงกินนี่ ซื้อซอยเพิ่นกินนี่ จักแล้ววัน เดี๋ยวทางเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดแล้ว เออเนาะเอานี่แหละโซนหมองนี่แหละสิได้อยู่ อยู่อยู่หิมขาข้องข้อขี้มูนี่แหละพี่น้องเนาะ หอมห้อยมานี่แหละ หมองนอนเรา เอ้ย
บ่ทันได้แต่งตัวบ่ล่ะ
อีกหน่อย
เสื้อผ้าได้เด้อ
ได้ได้
เออ
โดย
ไปเนาะเดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่นไปแต่ง ตัว เพราะว่าสิจังน้อยก็ไว้วันเวลาเดี๋ยวเนาะ
ได้
เดี๋ยวเอาเอาตัวรอๆเด้อ
บ่ฮู้แล้วจังได๋รอ
เออเอาดูได้ เอาโอเคเด้อฉันน้องเด้อเออเด้อเอา
สบายดี
เออเอาไปเนาะ ไปเงี้ยน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จัดแจงตัวนี้เนาะ เอาไปแน่บัดนี้เอาดื้อตัวนี้ออกแล้วแล้วกัน หลังจากจบพิธี ผูกคอตัวแขนแล้วกันมันสิได้ อ่าตัวนี้เลยพี่น้องเอ้ย อ่า คนหักไม้หักตอกแล้วก็สิได้โยกย้ายเนาะโจมกระตูบตัวนี้ ถ้าโจมบ่ได้ก็เป็นตรงลื้อแล้วนี่เนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งอันพิธีก่อนเนาะ อ่าก่อนจะจบพี่น้องเนาะก็ มีไก่พาคอนก็มีน้ำมีในมีไข่ไก่ อ่ามะกล้วยเนาะมาเพิ่มใจกินนี่พี่น้องเอ้ย อ่า ไปเนาะได้พี่น้องเอ้ยรอวันเวลาดุนชมน้ำกัน มีทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะผู้ อ่า ไผสะผู้นี่
แม่ลาม
แม่ลามอืมบ่แม่นแม่แท้เนาะเป็นแม่ลาม อืมอันใช้ทั้งแม่เจ้ามาหรือบ่ล่ะ ยังอยู่บ่ อืม จังน้อยเนาะ เพิ่นกำลังเดินทางมาบ่ ลุงเฮิมไปหับมาบ่ โอ้โอเคใช่เนาะ ไปเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารุ่นชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ทางพ่อน้องเปลวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะทางทีมงานเฮาก็เริ่มทยอย มานำกันแล้วพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชม อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเขตของทางน้องเอสนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่เฮาจะได้ คำตอบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี